สวัสดีครับ
มาพี่น้อง
มื้อนี้แม่สิมาแก้ตัวมาม่าเผ็ดให้เบิ่งมื้อนั้นแม่มีแฟนคลับว่า
ใส่ผักใส่
เออใส่ผัก
เนื้อใส่หยังมันบ่เผ็ด
จ้ะ
เดี๋ยวสิลองว่า
เปล่าๆจ้ะแม่ก็ลวกเส้นก่อนเนาะเอาแบบ
เปล่าๆบ่ใส่ผัก แต่เส้น
บ่ต้องใส่หยังเลย ใส่แต่เครื่องปรุงกับอันนี้แหละลวกเส้นเลยมาม่าเผ็ด เพราะว่าเขาเจ้าว่าใส่เครื่องปรุงลงไปมันสิ drop ความเผ็ดลงแม่นบ่
ใส่เผ็ดใส่เนื้อใส่
จ้ะ
พวกผักว่ามันสิบ่เผ็ดเลยจ้ะเดี๋ยวสิลองมันก่อน
เออ แม่ก็เลยสิมาลองอยากดูว่ามันสิเผ็ดส่ำใด
หวยไผตัวใดลองเจอตัวเอง
จ้ะ
สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น สิบตาเห็นไม่เท่าได้กิน เห็นปะ
ไปกินแล้วก็มีความสุข
อืม
Happy New Year <laughs> เว้าผิดเด้อพี่น้อง
เว้า
ที่คลิปที่แล้วแม่ คือใส่ผักใส่หมูยอลงไปมันก็เลย drop ความเผ็ดเขาเจ้าว่าเนาะ
อืม
แต่ว่ามื้อนี้แม่สิบ่ใส่หยังเลยนะแม่เนาะ
แม่น
ลองมึงว่ามันสิเผ็ดบ่หรือจังใดมันสิแซ่บกว่ากัน อันนี้แซ่บกว่ากับสิได้บอกพี่น้องถือเนาะแม่เนาะ
แม่น
ลวกเส้นก่อนพี่น้องมาม่าเผ็ด แก้ตัว
มันจะก้มเห็นไหมไม่เห็นนะป้าจับดูให้ว่าไหนมันนุ่มเยอะ
อ๋อ
โอ้ย
เขาบอกว่า
เนี่ยบอกว่าอะไร
เขาบอกว่าถ้าไม่ติดกำถ้าติดกำแพงนี่สุกแล้ว
นะ
เขาบอกว่าถ้าโยนใส่ ถ้ามันติดแสดงว่ามันสุก
ตุ๊บปุ๊บ
อืมอ๋อมันติดแล้วเมื่อกี้มันติดโดน
โอเค ปิไฟเขานะมีค่ะ
อ๋อเดี๋ยวปิดให้พอดมาทางนี้นะโอเค อันนั้นโมเมนต์ให้เล่นเด้
โอเค
เบ้าเรื่องจริง
น้ำพอจะแบกไว้นะ
เดี๋ยวพี่น้องใช่ปะหาเห็ดแนวกินเห็ดเล่นเห็ดหัวไปโมเมนต์เนี่ยครับ อันนี้จากเขาเจ้าช่องเขาเจ้าที่เขาเจ้ารีวิวพวกอาหารพวกอันนี้เนาะ
อืม
ธรรมดาเส้นบะหมี่เส้นอันเนี้ยถ้ามันสุกเขาเจ้าโยนใส่กำแพงมันสิติด <laughs> โยนใส่กระจกโยนใส่หยังมันสิติด ตาหน่อยกะเบิ่งรีวิวเขาเจ้ามาคือกันศึกษามาคือกัน
ไป
อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งอ่ะแม่ถือเนี่ยฮ้อน
ไปไปกินเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่
จ้ะ
เครื่องปรุงก่อน แพ้บอกว่าเผ็ดแท้
มันสิเผ็ดบ่เอ้า
โอ้ยเฮียซ้ำโอ้ยเกือบ
เฮียแหนเหยียบเฮีย
เกือบเฮีย
อืม นี่ถุงแม่ อืม คนให้มันเข้ากันเฮ้ย อืม
พอลองนำบ่
อืม คนให้มันเข้ากันบ่แม่
คนให้มันทั่วกัน
จ้ะ
แต่บ่แตก
อ่ะให้แม่ชิมเบิ่งบัดนี้
พอชิมบ่ชิมสักชิมดู
บ่ชิมก่อน
มา
จ้ะ เป็นได เดี๋ยวบ่ทัน ออก
ทำเขา
ซ้ำเก่า เดี๋ยว หรือบ่ทันออกฤทธิ์บ่เฮ้ย ส่ำเก่าที่เรากินมื้อนั้นบ่
อืมลองบ่ล่ะ
บ่
พอลองทำกะ ลองทำ ลองเลยสิครับ จังมันได้ตัวได้
ไม่เอาไม่เป็นไรมันใส่นั้น แต่ว่าเขาเจ้าว่า มีพี่น้องบอกว่า แม่ไม่ต้องใส่อะไรวะน่ะเนาะ
อืม
แม่ก็เลยสิมาลอง เราบ่ใส่อิหยังมันสิเผ็ดบ่
นี่เขากินเผ็ดบ้าง เผ็ดบ่เจ้าวะ
ก็เผ็ดอยู่
ฮะ
เผ็ดอยู่ แต่มันก็บ่ถึงแบบ
ธรรมดาล่ะ บ่เผ็ดมาก
เผ็ดแบบเฮ้ยแต่ว่า กินจั่งซี้แซ่บ นะแม่
แซ่บคนละแบบ
แซ่บ แซ่บครับนะแม่เนาะ
ลองอีกบ่ล่ะ
เอาเลย
มันสิเบิดเลยเด้
จ้ะกินเลยจ้ะ
ว่าไม่กินล่ะ
กินเลย อร่อยว่ะอ้วน
แต่ว่าความเผ็ดส่ำเก่าเด้ออ้วนว่า
มันก็ จ้ะ
แต่ว่า ฮะ สิบ่
ฮะ เผ็ดส่ำเก่า แนวใด
ความเผ็ดน่ะนะมันก็
บ่
เขาเจ้าว่าความหมายก็คือบ่ได้ว่าแซ่บหรือบ่แซ่บ
ถึง
ก็คือว่าใส่เครื่องมัน
แล้วอ้วนมีความรู้สึกว่าจั่งใด
ส่ำกันกับอันนั้นน่ะ ใส่ผัก
ส่ำกันกับใส่ผักบ่ เหรอ
ใส่ผักกับเผ็ดส่ำนี่ล่ะ
กับใส่ผักมัน drop ลงอยู่แต่ว่าอันนี้ เราว่ามันเผ็ดกว่าที่เราใส่ผักลงไป
บ่แม่นที่ป้าว่ามันเข้มข้นกว่าไงอันนี้ถึงว่าใส่ผักแต่ว่ารสความเผ็ดน่ะมันก็ส่ำเก่า
นิดนึง รู้บ่ รู้ห่าบ่
บ่รู้หาปานใด ช้อนบ่คีบบ่ได้พี่น้อง แซ่บ
ห่อหนึ่งพอดีแม่ อันนี้แก้ตัวที่มื้อนั้นแม่เฮ็ดใส่เครื่อง
เบิด เกลี้ยง
มื้อนั้นแม่เฮ็ดใส่เครื่องแต่ว่าแฟนคลับเขาเจ้าก็เลยว่า
เหลือนิดเดียว
แม่บ่ต้องใส่เครื่องมันจั่งสิเผ็ดแม่นบ่ มื้อนี้แม่มา เฮ็ดถูกวิธีบ่บุ หรือจั่งใดพี่น้องก็
ถูกคือกันน่ะ
แนะนำมาได้เนาะแต่ว่าแม่ว่า บ่เผ็ดเท่าใดแม่นบ่แม่
ความเผ็ดก็ส่ำกับซอยผักน่ะอ้วนว่า
<laughs> แม่ว่าความเผ็ดก็ส่ำกับใส่ผัก หายไปในพริบตา
แต่ว่ามันได้น้อยมันจะเบิดเร็ว เกลี้ยงอีเลียด
<laughs>
เลียฮอดถ้วย
ไม่เผ็ดเลยแม่บอก
ซื่อๆ
กะกินได้แต่ว่าเด็กน้อยกินบ่ได้
นำแล้วแต่คนแบบว่าปากแม่มะลิกินเผ็ดนะพี่น้อง
จ้ะ
เนาะเคยกินแต่บักหุ่ง
<laughs>
มานี่เขาก็ว่ากลางๆ เพราะว่าเฮาคนกินเผ็ด
กลางๆ ชอบ พอดีพอดีเนาะ
พอเอาอันนี้ไม่ค่อยนะ
เอาจัง
ตัว
แม่สิกินของหวานตามบ่
แตกอีกตัว
โอ้ยแก้เผ็ดอีกไหนว่าบ่เผ็ด
บ่เผ็ดได้เลยนี่
ดับคาวบ่
หรือสิกินอันนั้นบ่ ลอยแก้ว
กินนั่นแหละ กินเนี่ย กินหลายอ้วน ของหวาน อันนี้วุ้นแม่เฮ็ดมื้อนั้นพี่น้อง ไม่ให้พี่น้องเบิ่งเนี่ย
ไว้กินแก้เมื่อยยามมาเลิกงาน
แม่ก็แช่ตู้ไว้ ไหน
ปลาอันนี้อร่อย หวานมันนุ่มกรุบ
ได้นะ
จับจับกันมา
ครับ วุ้นแม่ วุ้นกะทิแม่
มันรสชาติคือบักพร้าวหอมเลย
จ้ะ ใส่แพ็กเกจจิ้งอย่างดี ขนาดกินเองเนี่ยยังใส่แพ็กเกจจิ้งอยู่ ยังแพ็ค ยังใส่กล่องอย่างดี
ก็คิดว่า
ซีลอย่างดี
ก็คิดว่าเขาซื้อเอานะ เอ้า โอ้ เนี่ย
ถ้าซื้อจักบาทคุณแม่ โอ้ย ถ้าซื้อจักบาท
ฮะ
ถ้าซื้อสมมุติว่าซื้อวุ้น
ได้บ่
แต่ว่าวุ้นเฮาบ่ มันส่งบ่ได้นะ เพราะว่ามันต้องแช่เย็น
ว่าเป็นไง
จะบูด อากาศร้อน แตกในกล่องไปรษณีย์ เห็นบ่ โอเคครับ ขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิเนาะ มื้อนี้แม่มะลิแก้ตัว กะสรุปแม่
แซ่บอยู่ แต่ว่าความเผ็ดส่ำเก่า
บ่ถึงกับเผ็ดหลาย เนาะ แม่มะลิว่าความเผ็ดกะบ่ถึงกับ
เผ็ดแฮง
เผ็ดแฮง บ่สะเทือน
กลาง
บ่สะเทือนต่อมความเผ็ดของแม่
ๆ ข้อยนึกว่าสิซี้ซ่าแบบหน้า
โอ้ คือจั่งวาซาบิว่าติ
เออ แบบว่าสิขึ้นคือวาซาบิซีดแบบหน้าแดงไปเลยนะ
จ้ะ
เพราะว่า
ก็ถือว่า
ก็ข้อยอยากลอง
เฮากินได้ บ่เผ็ดปานใดเนาะแม่เนาะ
มันก็แล้วแต่ปากเฮามันเคยกินตำบักหุ่งเนาะ
เพราะว่าคนบ้านเฮา คนบ้านเฮาเขาเจ้ากินเผ็ดอยู่แล้วเนาะ จั่งพวกผัดกะเพรา ผัดกะเพรา ต้มยงต้มยำเนาะ
พริก 5 บาทใส่ทีเดียว
บ้านเฮาเขาเจ้ารสสไปซี่เผ็ดอยู่แล้วแม่นบ่แม่ กะ
อันนี้สีสันมันแดงซื่อ
จ้ะ โอเคครับ กะถือว่าบ่เผ็ดกินได้
เลี่ยงไปหลาย
เนาะ แม่ลองให้เบิ่งแล้วครับ ขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิควนบ้าน ฝากกดซับสไครบ์ให้แม่นำนะครับเด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้แม่นำนะแม่นะ
กดซับสไครบ์
กดไลค์
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม
จ้ะ กดจั่งซี้ก็
อยากกดจั่งซั้นเด้
กดแล้วแต่
กดจั่งซี้พี่น้อง
บ่มักก็กดลงก็ได้
แล้วแต่ว่า
โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับแม่
สวัสดีจ้าพี่น้อง
จ้า
บ๊ายบาย